เป็นไงหลังดู เมื่อคืนไปอัลบั้มอะไร Dimension Dimension
เดเลม่า
เออเพลง อะไรนะ Tamed Dashed เหรอ
เทมแดชเออใช่
Tamed Dashed Tamed Dashed
โอ้
ชอบสุดก็จองวอนนี่แหละ
ไม่ใช่
เขาชอบมากเลยนะเขาชอบน้องทำผมทรงนี้มากเลยอะ
เออทรงผมน้องแบบยาวขึ้นแล้วมันดูเป็นเหมือนเป็นหนุ่มเท่
เออเท่เป็นหนุ่มเท่แล้วมีความแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยอะ
เออ
ทั้งนั้นที่ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะแค่เหมือนกับไว้ผมยาวใช่ไหม
ใช่
ไว้ผมยาวแล้วก็ผมดำ
เออ
แต่ว่าหล่อหล่อมาก
โหดจัด เนาะมีหลายๆลุคเนอะที่เขาให้เราเห็น
ใช่
ทั้งแบบ
ลุค
ลุคแบบเก่าๆแบบแต่งตัวเหมือนแบบ
ที่เป็นชุดอันนั้นใช่ไหมเหมือนกับที่ซองฮุนใส่ชุดน้ำตาลนะ
เออ ใช่เหมือนแบบคนธรรมดาปกติอยู่แถว
อย่างเท่
เขาเรียกอะไรทำไร่ทำสวนอะ
แถว โอ้โหชุดชาวสวนเธอต้องหล่อเบอร์นั้นเหรอ
ซองฮุน ซองฮุนแหมหมายถึงชื่อซองฮุนเนี่ยเหมือนแบบไปบีบเออบีบไปแบบ
เหมือนคาวบอยเหรอ
ไปบีบนมวัวอะไรเงี้ย
เออเออคาวบอย
เออ
<laughs> บีบนมวัวว่ะ
ที่
เขาน่ะชอบตอนที่ไป stage แล้วชุดแดงดำอ่ะตอนแรกที่เหมือนกับซูมเข้าหน้าของจองวอนตอนแรกเลยที่เปิดอ่ะ
เออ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 
อูโลแบบ โอ้โหโตเลยอ่ะโตแบบ
ใช่
โตกว่า Fever อีกอ่ะคือที่แรกเขารู้สึกว่าน้องโตตั้งแต่เริ่มเพลง Fever ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อคืนเขารู้สึกว่าป๊าด
เออ
ไม่รู้ว่าผ่านมากี่เดือนอะที่เขาผ่านมากี่ปีอะจากช่วงที่เราดูล่าสุดอะ
อ่า
โคตรโตอะ
ใช่
เขาว่าชอบจงวอนทำผมดำนะจริงๆไม่ ผมดำอะไรเงี้ยชอบ
เออ
เขาว่ามันเข้ากับน้องอะ แล้วมันจะมีหลายจังหวะเลยนะที่เขาชอบเจกอะ
เออ
เนาะ
เจ๊เจ๊มาด้านหน้าบ่อยนะแล้วแบบ
เธอ ใช่ แล้วโปรยเสน่ห์ตลอดเลยเวลาออกมา
เต้นอย่างดี เออ
แบบ inner แบบโอ้โห
ใช่
เขาว่าน้องเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเจกอะพัฒนาดีดีขึ้นมากๆเลยอะ
ใช่พัฒนาเร็ว
โคตรเร็ว พี่ซึงกับไอ้นิกิก็เอาเลยเอาสิใครจะใหญ่กว่ากันลายเต้น
เออ
ออกมาข้างหน้าทีไร <laughs> คู่กันทีไรคือแบบลายเต้นเสม่อกันมากแบบโอ้โหเล่นใหญ่พอกันอะ
โคตรโหด ใช ยิ่งไปดูตอนอะไรที่แนวตั้งอ่ะตอนที่พี่ซึงมาตึบตึบตึบในท่อนของเจ๊กอ่ะ
เออ
โอ้โห
ที่เหมือนพุ่งออกมาที่เราว่าโอ้โหเก็บพุ่งออกมาเหมือนเสือเลยนะ
ใช่ โหแบบหัวแบบตุ๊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 บ
มันมีท่อนนั้นไงที่กึกกึกกึกนานอ่ะจนต้องกึกตามอ่ะที่เราต้องแบบเออต้องรอต้องทำตามอ่ะ
ซอนวูก็เท่นะซอนวูตอนที่มาอยู่ท่าหน้าแล้วดำปึ๊ก
ใช่ โอ้ยเพลงนี้ซอนดูไม่เหลือเขาของน้องเลยอ่ะเขาของความว่านอนอ่ะ
ขนาดผมชมพูด้วยเนี่ย
ใช
เออ่
ด้วยท่าเต้นด้วยเขาว่ามันทำให้ทุกๆคนดูเป็นผู้ใหญ่ดูโตดู มีการแบบ รูปแบบ มันเป็นเพลงที่สื่อ inner ออกมาให้ดูเซ็กซี่ด้วยอะไม่รู้ทำไม
เออทั้งที่แค่บอกว่าอ่ะ ฤดูร้อนก็ออกไปอะไรอย่างงี้เหมือนออกไปเล่นอะไรเงี้ย
Summer นานาอะไรอะนานา <laughs> เคเออนานานา
เออ เออ
ร้องได้อยู่ท่อนเดียวนั่นแหละ
ใช่
Summer
แต่ชอบ stage นั้นมากเลยอะ stage Mnet ป่ะที่มัน เปลี่ยน
Mnet Mnet
เออ Mnet
เปลี่ยนสีก็ stage นั่นแหละที่ฉันชอบที่เป็นเสื้อลายแดงดำที่น้องบอกเหมือนผึ้งอะ
เออ เออ
ตอนที่เปิดมาตอนแรกอะกล้องซูมออกมาจากหน้าของจองวอนอะแล้วจองวอนก็มองกล้องจิกกล้องแตก
เออ
วงนี้ก็คืออยากจะถามว่า กล้องเหลือกี่ตัวทุกคนจิกกล้องเก่งมากกล้องแตกไปกี่ตัว
เปลี่ยนแบบเปลี่ยน stage ด้านหลังฟึบไปเป็นสนามป่ะหรืออะไรสักอย่าง
เปลี่ยนสีอะเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อคนละอันงั้นเธอหมายถึงอันเปลี่ยน stage เนาะ
ใช่
ที่ stage ดีๆอะ
อันนั้นนะ Mnet ไม่ใช่เหรอ
อืมอืมเขาอะชอบอันที่เป็นเปลี่ยนแสงเปลี่ยนสีอะเปลี่ยนสี stage เปลี่ยนแค่สีเฉย
อ๋ออันนั้นของ E Origin
ๆเออเออสักอย่างหนึ่งอะ
หรืออะไรอันสุดท้ายนี่แหละสตูดิโอ
เออ
ชมอะไรสักอย่างเนี่ย
แต่อัน Mnet ฉันก็ชอบฉันว่าเขาทำ
เออ
stage สวยมากอะ
ใช่สวย
ว้าวตอนที่เขาเปลี่ยนจาก
เนาะ เปลี่ยนปุ๊บ
อะไรเป็นสนามอะ
ฉากหนึ่งไปอีกฉากหนึ่งอ่ะเออ
เป็นสนามฟุตบอลอะสนามอะไรรักบี้อะ
ใช่ โอเค
แต่เจ๊กน้องเล่นกีฬาเก่งหลายอย่างเลยนะเพื่อนบอกว่าตอนเขาอยู่ออสเตรเลียเขาก็เล่นรักบี้
อืม เล่นเป็นเบิร์ด
เนาะโคตรมีเสน่ห์อะ มีเสน่ห์มากผู้ชายคนนี้
ใช่ แล้วก็ ตอนนั้นไงที่เราไปเห็นเจแบบโอ้โห
เออตอนอยู่ข้างหลังแต่ดึงสายตาสุดอะ
อยู่ด้านหลังอ่ะ เออเออเออ
ถ้าคนนี้ถ้าเขาไม่ตลกอะก็คือทุกคนตายอะต้องให้เขาตลกอะดีแล้ว
ดู
ขนาดเล่นขนาดเล่นเกม spy ยังเป็นคนที่เพื่อนสงสัยที่สุดอะยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนสงสัยเจไว้ก่อน
เออ แต่
ทำตัวน่าสงสัย
แต่เขานะกับชอบชุดที่มันชุดหลังๆเนี่ยมันเป็นลายๆแต่มันเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินหรืออะไรสักอย่างเออนั่นแหละ
อ่า
เขาชอบอ่ะ
อ๋อ เออเออเออ
เออมันดูแบบสดใสดู
อ่าอ่า
อันหนึ่งเลยอะ
costume หลายชุดเหมือนกันนะเพลงนี้
ใช่
ทั้งใน MV ทั้งใน stage อะมีคอสเปลี่ยน costume เยอะเลยอะ
อืม แต่นิกกี้เนาะเสียดายนิกกี้ตอนเต้นไม่ได้ทรงผมแบบยาวอ่ะ
เออตอนที่อยู่ในเปิดตัว
ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัว
เปิดตัว
teaser ของอัลบั้มอ่ะตัวฟิล์มอะไรสัก
ใช่